ขอแสดงความยินดีกับเครื่องแยกกากผักผลไม้เครื่องใหม่ของคุณ คุณจะชอบคุณประโยชน์ต่างๆของน้ำผลไม้ มาดูว่าเครื่องนี้ทำงานอย่างไร มาทำน้ำส้มกับแครอทดู ประการแรกเราต้องประกอบเครื่องแยกกากก่อน มันมีทั้งหมด เก้า ชิ้น ฐานมอเตอร์ ช่องออกของน้ำผลไม้ ตะแกรงแยกกาก แผ่นใบมีด ประแจแผ่นใบมีด แผ่นรอง press plate ฝาครอบแผ่นใบมีด ที่ดันผักผลไม้ ภาชนะเก็บกากผักผลไม้ เมื่อเรามีส่วนประกอบพร้อมแล้ว เริ่มประกอบเครื่องกันเลย วางที่เก็บน้ำผลไม้ลงบนฐานมอเตอร์ โดยให้ตัวล็อกทั้งสามตัวเข้ากับช่องรับในฐานมอเตอร์ วางตะแกรงแยกกากลงในที่เก็บน้ำผลไม้ ให้รูสี่เหลี่ยมลงตรงแกนสี่เหลี่ยม วางแผ่นใบมีดลงในที่เก็บผลไม้ ขันแผ่นใบมีดให้แน่นโดยใช้ประแจ ระวังอย่าให้แน่นเกินไป ใส่แผ่นรอง press plate เข้าข้างใต้ของฝาครอบ โดยให้ร่องแผ่นรองเข้ากับวงล็อกของฝาครอบ แล้วกดแผ่นรองพร้อมกับหมุนตามเข็มนาฬิกาให้แผ่นรองล็อกเข้ากับฝาครอบ กรุณาสังเกตส่วนโค้งที่ยื่นออกมาของแผ่นรอง press plate จะหันไปทางเดียวกันกับด้านที่กากผักผลไม้ออกมา วางฝาครอบลงบนที่เก็บน้ำผลไม้ โดยหันส่วนที่กากผลไม้ออกมาให้อยู่ตรงข้ามกับส่วนที่น้ำผลไม้ไหลออก ดึงหูหิ้วขึ้นไปล็อกฝาครอบ ขณะนี้ฝาครอบจะยึดติดกับตัวเครื่องอย่างมั่นคง วางที่เก็บกากผลไม้เข้าไปใต้ที่กากผลไม้ออก คุณอาจจะต้องเอียงเครื่องเวลาสอด หากใส่ที่เก็บกากผลไม้ไม่แน่น เครื่องจะไม่ทำงาน วางที่ดันผลไม้ลงในช่องในผักผลไม้ เครื่องแยกกากพร้อมใช้แล้ว